พ่อแน่ใจเหรอให้แม่ตัดผมอะ
กลัวตอนเล็กๆมึงอะกลัวตัดให้มึงไรห่า
ตัดหน้าม้า
ทำให้นั่นเลยตรงบล็อกตรงอะไรเนี่ยตัดให้หมดแหละ
นี่คุณนุ๊กก็ยายถุยนะเนี่ย ถุยเนี่ย
ให้มาดูแต่ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
หัวกูแหวกไปหมดแล้ว โอ้ย
ไม่
โอ้โหมือ
ข้างหลังอะแหว่ง
ก็แหวกกันดิครับ
ไหนแม่ง
แม่ ข้างหลังอะมันเหมือนหนูแท้เลยดูดิ
พ่อมึงอะ หันอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูไม่ตัดแล้ว
ไหนดูข้างก่อน